คุณต้องบอกก่อนว่านะฮะ คุณเนี่ย จะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรในอนาคตล่ะครับ นะ ถ้าบอกว่ายังไม่รู้ครับอยากจะได้ที่ผลตอบแทนสูงๆอันนี้ถือว่ายังไม่มีเป้าหมายอะไรนะครับการเลือกเครื่องไม้เครื่องมือก็จะเป็นอันตราย เป้าหมายชัดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับอยากจะเก็บเงินเกษียณครับอยากจะเก็บเงินสำรองครับเห็นไหมฮะ พอบอกปุ๊บมันก็จะมีเค้าลางแล้วว่าจะเลือกเครื่องมืออะไรใช่ไหม อันถัดมาคือเสี่ยงได้ไหมก้อนนี้ 50,000 หมดตูดเลยได้ปะ หรือหายไปสักครึ่งเนี่ยพออยู่ไหวไหมหรือว่ามันนี่คือก้อนสุดท้ายในชีวิตเห็นไหม มันก็จะมีผลเรื่องของความเสี่ยงใช่ไหมที่เราจะต้องพิจารณาแล้วก็ประเมินด้วย นะฮะแล้วลงทุนได้นานแค่ไหนเนี่ยนะครับจะลงนานๆเลยไหม นะครับนานนี่คือดัก10ปีไหมหรือว่า5ปีหรือปีเดียวก็รู้นะก็ไม่เหมือนกัน ใช่ไหมแล้วลงก้อนนี้เราจะจบเลยไหม หรือว่าจะลงต่อเนื่องจะมีตามมาอีกนะอีกเดือนละ500อีกเดือนละ 1,000 มันเป็นยังไง นะครับ อ่ะ มาให้ครบแบบนี้นะคราวหน้ามาให้ครบแบบนี้นะครับอันนี้ก็ยังไม่ตอบนะฮะ เพราะว่าตอบไปก็ มันประหลาดอะมันประหลาดยังไงรู้ไหมคือ มันเหมือนเราไม่ใส่ใจเขาอะ ที่ถามกลับไปเมื่อกี้นี่ไม่ได้กวนตีนสักข้อเลยนะฮะถามกลับไปเมื่อกี้คือใส่ใจนะเว้ยเฮ้ย ถูกไหมฮะ เกิดผมไม่รู้คุณถูกไหมคุณอยากจะเก็บเป็นเงินสำรองคุณแบบกลัวมันหายมากถ้ามี 50,000 เนี่ยอย่าให้ต่ำกว่า 50,000 ได้ไหม ขึ้นหรือได้กำไรเล็กน้อยไม่เป็นไรแต่อย่าให้ 50,000 หายเลยไอ้ผมแม่งทะลึ่ง 50,000 เนาะช่วงนี้ก็ต้องกองทุนต่างประเทศสิถูกไหมก็ยังมีโอกาสเติบโตมันยังอยู่ในเทรนด์เป็น New Economy ซัดไปจัดไปอย่าให้เสียมี 50,000 ใส่ 50,000 นะฮะ ถ้ามีมากกว่านี้ก็เอาไปใส่เพิ่ม ถ้าผมตอบอย่างเงี้ยถือว่าผมนะฮะไม่ค่อยได้ใส่ใจคนถามเท่าไหร่ ตอบส่งเดชอะไรไปก็ได้หรือผมอยากขายของคุณมากๆซึ่งก็ เพจนี้มันไม่มีของขาย นะฮะ พอจะมีคอร์สเรียนนะฮะที่เป็นขายแนะนำได้มีหนังสือที่พอจะแนะนำได้มีแต่วิชาความรู้ แต่เป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนมันไม่มีขายจริงๆนะฮะก็เลยพยายามจะบอกนะฮะพยายามจะบอกพยายามจะเล่าแบบนี้นะครับ ถูกใจไม่ถูกใจว่ากันไป